การสกัดด้วยตัวทำละลาย solvent extraction ม.สอง การสกัดด้วยตัวทำละลายเป็นการใช้สมบัติการละลายของสารในตัวทำละลายในการแยกสาร โดยเลือกใช้ตัวทำละลายที่เหมาะสมในการสกัดสารที่ต้องการออกจากของผสมหรือส่วนต่างๆของพืช โดยสารแต่ละชนิดจะละลายได้ดีในตัวทำละลายที่แตกต่างกันไป และละลายได้ในปริมาณที่ไม่เท่ากันนะครับ หลักการเลือกตัวทำละลายที่เหมาะสมคือ ต้องละลายสารที่เราต้องการสกัดได้อย่างดี ไม่ทำปฏิกิริยากับสารที่ต้องการสกัด เช่นถ้าเราต้องการให้สารเราอ่ะมันไม่มีกลิ่น ไอ้ตัวทำละลายที่เรามา มันก็ต้องไม่มีกลิ่นที่แรงมาก หรือไม่มีสี ถ้าเราไม่ต้องการให้มันมีสีผสมออกมา และนะครับ แล้วตัวทำละลายของเราอ่ะจะต้องแยกตัวออกจากสารที่ต้องการสกัดได้ง่ายด้วย ตัวอย่างการทดลองนะครับ สมมุติเราต้องการสกัดไอตัวสารที่อยู่ในใบไม้นะครับ เราก็ต้องตัดให้มันมีขนาดเล็กเท่าๆกันก่อน เพื่อที่เวลาใส่ในตัวทำละลายเนี่ย มันจะได้รับตัวทำละลายอย่างทั่วถึง และเราก็บดโดยกรงบดนะครับ ให้มันละเอียดยิ่งขึ้น ใส่ลงในหลอดทดลองนะครับ สองหลอดทดลอง อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบตัวทำละลายสองแบบนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำแล้วก็เอทานอลนะครับ แล้วก็เติมในหลอดแรกนะครับ หลอดทดลองอันแรกเป็นน้ำ อันที่สองเป็นเอทานอล หลังจากนั้นเราก็ปิดจุกยางแล้วก็เขย่าแรงๆประมาณสองนาทีนะครับ ไอตัวทำละลายเนี่ยก็จะพาสารนะครับที่อยู่ในใบไม้ของเราอะออกมานะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าสีนะครับของสารที่เราได้ออกมาเนี่ยจากการสกัดนะครับด้วยตัวทำละลายก็จะไม่เท่ากัน มันก็ขึ้นอยู่กับตัวทำละลายที่เราใช้ อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติเฉพาะว่าเราต้องการสารที่ได้ออกมาหลังการสกัดเนี่ยมีความเข้มข้นประมาณไหน เราก็ต้องเลือกใช้ตัวทำละลายให้เหมาะสมนะครับ สารที่ได้จากการสกัดด้วยวิธีนี้จะผสมอยู่กับตัวทำละลาย การทำให้พืชมีขนาดเล็กลงเนี่ยมันก็เพื่อให้เนื้อเยื่อหรือเซลล์ของพืชนะครับผสมกับตัวทำละลายได้อย่างทั่วถึง การนำไปใช้นะครับก็อย่างเช่นการแยกเกลือสินเธาว์ออกจากดินเค็มนะครับ เกลือสินเธาว์ก็คือเกลือที่อยู่ในดินนะครับบนบกส่วนมากก็พบได้ตามแถบภาคอีสานนะครับก็เป็นเกลือสินเธาว์นะครับ เราก็ใช้จากการเอาน้ำนะครับนำน้ำมาละลายเกลือนะครับที่อยู่ที่ชั้นดินนะครับ เกลือแกงออกมาจากชั้นดิน จากนั้นนะครับเราก็เคี่ยวสารละลายเกลือแกงจนแห้งนะครับ เราก็จะได้เกลือออกมา ต่อมานะครับ นอกจากการที่เราจะแยกสารด้วยพืชเนี่ยด้วยวิธีการสกัดด้วยตัวทำละลายแล้ว เราก็อาจจะใช้ในเรื่องของการกลั่นด้วยไอน้ำ steam distillation เข้ามาช่วยได้นะครับ ในที่นี้อุปกรณ์ก็แบบคร่าวๆนะครับ แบบหลักการก็จะเป็นทางภาพเลย ก็คือเรามีน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ ให้ความร้อนกับน้ำ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอนะครับ เมื่อถึงจุดเดือด ไอของน้ำเนี่ยก็จะพานะครับ ความร้อนไปด้วยขึ้นไปด้านบนไปยังบริเวณที่มีชิ้นส่วนของพืชนะครับ อ่ะตรงนี้น้ำมันหอมระเหยของพืชเนี่ยมันก็จะถึงจุดเดือดระเหยกลายเป็นไอ แล้วก็ระเหยออกไปพร้อมกับน้ำนะครับ ไปพร้อมกัน แล้วก็จะเกิดการควบแน่น ก็ออกมาเป็นของเหลวนะครับ เป็นน้ำแล้วก็น้ำมันหอมระเหย อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในส่วนของวิธีนี้การกลั่นด้วยไอน้ำเนี่ยจะเหมาะสำหรับสารที่ระเหยง่าย ไม่ละลายน้ำ ไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำ เช่นพวกน้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดครับ